คุณเคยมีอาการแบบนี้หรือเปล่า จดจ่ออยู่กับอะไรนานๆ เวลาเดินทาง มักจะมีอาการคลื่นไส้ เวียนหัว ตาลาย และรู้ไหมว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากอะไร อาการเหล่านี้เรียกว่า motion sickness งั้นเรามาทำความรู้จักกับอาการ motion sickness กัน motion sickness หรืออาการเมาภาพเคลื่อนไหว เป็นอาการที่เกิดขึ้นจากตาของเราเห็นสิ่งหนึ่ง แต่หูชั้นในซึ่งเป็นส่วนรับรู้การเคลื่อนไหวของเรารู้สึกอีกอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตาเราจดจ่ออยู่ที่โทรศัพท์ ตาของเราก็ส่งสัญญาณไปหาสมองว่าเรากำลังหยุดอยู่กับที่ แต่ถ้าเราเล่นโทรศัพท์ขณะที่นั่งอยู่ในรถที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ หูชั้นในก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองว่าเรากำลังเคลื่อนที่อยู่ ทำให้สมองได้รับสัญญาณที่ขัดแย้งกัน จึงทำให้เกิดอาการ motion sickness นั่นเอง โดยลักษณะอาการของผู้ที่เป็น motion sickness ก็มีตั้งแต่ เหงื่อออก คลื่นไส้ อาเจียน แต่ไม่ต้องห่วง ยังมีวิธีรับมือและป้องกันอยู่ วิธีรับมืออย่างแรกคือ เลือกที่นั่งที่มั่นคง อย่างเช่น หน้ารถ หยุดเล่นโทรศัพท์หรือมองไปที่ไกลๆ หรือจะหลับตาก็ได้ ส่วนวิธีป้องกันก็แนะนำให้นอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็ทานยาแก้เมารถก่อนออกเดินทาง แค่นี้ motion sickness ก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไป เรามาฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมของคุณหมอที่มีประสบการณ์กันดีกว่า
ครับสวัสดีครับ ครับเอ่อผมนะครับเป็น หมออยู่โรงพยาบาล ราชวิถีมาเก่าแก่เกษียณแล้วนะครับเกษียณมา สิบเจ็ด ปีแล้ว อายุ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ชื่อนายแพทย์สมปองธนไพศาลกิจนะครับ มันก็เป็นอาการที่เราพบได้ทั่วๆไปนะ ในคนที่ จะขึ้นรถขึ้นเรือแหละ <laughs> รวมทั้งขึ้นเครื่องบินด้วยไออาการ motion sickness ก็ชื่อภาษาอังกฤษมันบอกชัด ว่าเกิดจากการเคลื่อนไหวของร่างกาย นะ เคลื่อนไหวไปเคลื่อนไหวมา แล้วก็ร่างกายก็ปรับตัวไม่ทัน แล้วมันก็ไป กระทบกับหูชั้นใน หูชั้นในเราเนี่ยเป็นส่วนที่ รับการ ทรงตัว ซึ่งจะมี เขาเรียกลาเบรินในนั้นมันมีน้ำนะถ้ามันโยกไปโยกมา มันก็ทำให้มึนหัว นั่นแหละก็เป็นส่วนของร่างกายที่ทำให้ ร่างกาย เกิด motion sickness ควรจะต้องหลับตาใช่ไหมอย่าไปมองนู่นมองนี่ โดยเฉพาะอ่านหนังสือใน ในรถในเรือขณะที่เราเป็นคนเมาง่ายเนี่ยไม่สมควรเลย มันมียาที่ เออหมอว่ามันดีมากเลยนะ ช่วยคนที่เมา ได้มากๆนะ ทั้งเมารถเมาเรือหรือเมาเครื่องบินอย่างหมอเนี่ยขึ้นแล้วกินแล้วสบายมากเลยนะครับแต่ต้องกินก่อน ขึ้นโดยสารสักครึ่งชั่วโมง เขาเรียกว่าดรามามีนมีมานานละใช้กันมานานละแม้แต่แพ้ท้อง ก็ใช้ดรามามีนนะ ไม่เป็นอันตรายกับเด็กในท้องกินได้แต่อันนี้ผลเสียก็มีนะ คือทานแล้วง่วง นั้นไม่ควรจะขับรถ ควรจะเป็นผู้โดยสาร
ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ ได้ความรู้กันไปบ้างไหม สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพก่อนออกเดินทางกันด้วยนะครับ